ความฝันก็คือเล่าโดยสรุปก็คือขับรถไปล้างแล้วก็ไปไหว้ปู่นะครับแล้วก็เอารถไปล้างพอรถไปล้างแล้วเนี่ยขาออกมาจะซื้อลอตเตอรี่แล้วมันไม่มีก็เลยเดินกลับมาพอเดินกลับมาน้ำดันท่วมรถพอน้ำท่วมรถพยายามมาเข็น เข็นแล้วมีเด็กคนหนึ่งน่ะที่ไปด้วยกันมาเปิดประตูแล้วน้ำก็ไหลเข้ารถ ก็เลยตกใจก็เลยเรียกพนักงานมาช่วยเข็นขึ้นพนักงานก็ไปลวนลามเด็กน้อย นะครับพนักงานก็ไปลวนลามเด็กน้อย รถก็ปลอดภัยแล้วก็ตื่น จบ แค่นี้เลยนี่คือความฝัน พอมาทะเบียนรถทีนี้นะ ทุกคน พอมาทะเบียนรถเนี่ยมันเลขมันต่างกันสิ้นเชิงเลยไง ผมจะเลือกเอาคันไหนดีเอาเลือกคันที่ผมรู้สึกหรือว่าเอาคันเบาะสีครีม ทุกคน เอาคันที่ผมรู้สึกหรือว่าเอาเบาะสีครีม จบง่ายเท่หล่าวะสัน ก็มันสั้นๆเองแต่ผมเล่าให้มันยาว เอาคันไหน อ่ะผมเขียนให้ทั้งสองคันเลยแล้วกัน ผมเขียนให้ทั้งสองคันเลยแล้วกัน คันแรกเป็นคันที่ผมรู้สึก คันแรกเป็นคันที่ผมรู้สึก ไม่ใช่รู้สึกหรอก ภาพที่เห็นในตาตอนเข็นผมก็มีความรู้สึกว่ามันเป็นรถคันนี้มันเป็นรถเบนซ์มันเป็นรถเบนซ์เพราะผมตกใจมากที่น้ำมันเข้าไปเพราะว่ามันแพงทุกคน แต่ว่าเบาะมันดันเป็นสีครีมไง แต่เบาะผมมันเป็นสีดำ
จะเปลี่ยนเบาะหรือเปล่า
เอาคันที่ผมแบบ ไอ้นี่ดีกว่าคันที่ผมขี่ประจำ
ฟังไว้เดอสโม
มีสองคัน อันนี้คันแรก
จำบ่ได้
อันนี้คันแรก อันนี้คันที่หนึ่ง เอาทั้งสองคันเลยบอก มีรถ3คันแต่ว่ามันไม่ได้ฝันอีกคันหนึ่งมันไม่ได้มีเรื่องราวเกี่ยวกับคันนั้น นะครับ ที่บ้านมีรถ3คัน รถผมคันหนึ่งรถอู่คันหนึ่งแล้วก็รถแม่คันหนึ่ง
อะไรสองนะ
อันนี้เป็นขั้นแรก
ลงฟองไปหรอ
ที่ผมพูดตอนต้นไลฟ์สดว่าทุกคนต้องชอบคือเลขตัวนี้
เอา
แต่ว่าพอเล่าจริงๆแล้วเนี่ย มันดันเป็นเบาะสี ครีม
มันอาจจะเป็นสีดำก็ได้ค่ะแต่มันโดนน้ำไงคะ
เบาะสีครีมนี่มัน รถมัน
มันถูกน้ำมันแบบ
หนอ ตอนนี้รถเบาะสีครีมถ้าเปิดเข้าไปมันหกไหม เนาะ
ไม่
มันหกไหม
ไม่หู
มันยังอยู่ไหมตอนนี้มันจอดอยู่เนี่ย ผมพาไปดูเลย
ไม่รู้ไม่ได้ขับแม่ขับ มา4 วัน 5 วัน
มันสีหกอยู่บ่ถ้ามันหกนี่อายคนเลยนะ
ไม่อยากให้อาจารย์ออกจากวัด
เดี๋ยวผมพาไปดู
อาจารย์บอกว่าบอกว่าหกวันไหน
เดี๋ยวผมพาไปดูเลย ไปดูรถ ทั้งสองคัน
ไม่ต้องห้อย ข้าวเธอด้วยนะแล้ว
อ้าว มันล็อกช่างเถอะ อันนี้เป็นคันที่ผมรู้สึก และผมตกใจ แต่ว่าเบาะมันเนี่ย เป็นสีดำ
แล้วเบาะรถสูงเหรอ
แต่ว่าคันนี้เนี่ย เห็นไหม เบาะมันเป็นสี เห็นบ่พี่น้อง เบาะมันเป็นสีครีม
รถก่อนก็สีดำเลย
ผมก็เลยไม่แน่ใจว่า สีใด เดี๋ยวผมไปเขียนให้
ที่หอมโถเมื่อวาน
ฉันแกะอันนี้อยู่
อะไร
แกะวางก่อน
อีสานบ้านเฮาเป็นหยังบ่เบิ่งน้อเจ้า
มีเวลาทั้งวัน
แกะให้หน่อยแกะให้หน่อยหิวข้าว
ปาดาบดี
บ่ได้เบิ่ง
อีกคันหนึ่งคือ
ลงรถได้ทำดูสลิปอยู่
หึ
ลงระบบไม่ใช่ ลงรถเนี่ยยายแบบว่าเฮา แต่ว่าคนใส่แท็กอะเขาไม่ได้ใส่แท็กนะลงอะแต่เฮากับคนลงอะได้เบิ่งสลิปอยู่
เบิ่ง
เออเขาเบิ่ง
มือไหน
เพราะว่าบางเทื่อน่ะ
แบบว่าคนหัก
เขาเอาสองเขาบ่ได้บอกบ่ได้ใส่แพ็ค
เออ แบบนี้นะเป็นอย่างนี้
เอ้ยเขาเบิ่ง
แล้วบอกว่าเบิ่งสลิปอยู่ หรือว่าลงอย่างเดียว
เบิ่งอย่างเดียว
โอเคต่อไปต้องเบิ่งสลิปอย่างเดียว
เฉพาะลาย อื่นอ่ะจะดูอย่างเดียวแต่ว่าลายสองดู
คันที่อยู่ในความฝันอาจารย์
เบิ่งพอเขา
มันไม่แน่ใจไงว่ามันเป็นคันไหน
คนอื่นมากกว่าตัวเอง
ตอนแรกอะผมมั่นใจว่าเป็น 7899 แต่พอผมเล่าให้ฟังเนี่ย
เขาบ่ได้ใส่แท็ก แต่ว่าเขาสามอัน
เอ้ยหาเจอ
มันเป็นเบาะสี
ใส่ของซื้อแบบใส่
ครีมมันก็เลยเป็นคัน5654
แต่ทูบเนี่ยพี่ดูแล้ว ทูบเนี่ยดูแล้ว
สำคัญเดียว
อย่างเขาโอนตังมาแบบ
ก็เปิดประตูน้ำเข้าก็เป็นสีลาเต้ดีค่ะ
สีวัน
ไม่ใช่น้ำมันไหลเข้าไปเนี่ย
เบิ่งสลิปว่าเขาโอนมาเท่าไหร่
น้ำมันไหลเข้าไปเนี่ยผมตกใจเพราะว่าเบาะรถมันเป็นสีขาวมันเป็นสีครีม เข้าใจบ่
นับปะครับ